มัดรวมมาให้ 3 เมนูผู้ป่วยมะเร็งควรรู้ เมนูที่ 1 น้ำพริกตะไคร้ ตะไคร้ส่วนที่ใช้เราใช้กาบของใบนะครับกินสด การใช้ประโยชน์ตามภูมิปัญญาพื้นบ้าน เราใช้ใบแก้ไข้ลดความดันโลหิต เหง้าสำหรับบำรุงไฟธาตุแก้เบื่ออาหารขับลมในลำไส้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าใช้ทั้งต้นนะครับ จะช่วยขับลมแก้นิ่ว ลดอาการปวดท้องจุกเสียด ขับเหงื่อ ขจัดการอ่อนเพลีย ปวดหลัง ปวดประจำเดือนนะครับ ในชาวตะวันตกเนี่ยนิยมนำตะไคร้มาเป็นส่วนผสมของชาครับ ชาสมุนไพรในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ก็ทำตะไคร้ดื่มแก้โรคซึมเศร้าครับ ส่วนตำรับอาหารเราจะทำเป็นน้ำพริกตะไคร้นะครับ โดยมีเครื่องปรุงดังนี้ครับ ตะไคร้4ต้น จมูกข้าวสาลี 3 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนู 10-15 เมล็ดนะครับ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลโตนด 1 ช้อนชา วิธีปรุง หั่นตะไคร้ให้ละเอียด บีบมะนาวเคล้าให้เข้ากัน เพื่อไม่ให้ดำนะครับ แล้วจากนั้นก็นำตะไคร้มาโขลกกับจมูกข้าวสาลี พริกขี้หนูโขลกพอให้เข้ากัน สุดท้ายนะครับก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลโตนด น้ำมะนาว ชิมรสให้รสออกมาดูดีนะครับ เปรี้ยวๆนะครับ คือไม่เปรี้ยวโดดเกินไปนะครับ รับประทานกับอะไรครับ กินกับผักสดครับ เช่น ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ และถั่วพูคุณค่าทางยานะครับสำหรับตะไคร้เนี่ย คุณค่าทางยา เขาจะมีกลิ่นหอมบำรุงธาตุครับ แก้โรคทางเดินปัสสาวะ ขับลมในลำไส้ ทำให้เจริญอาหาร รักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียดครับ และจากการศึกษาวิจัยพบว่าสารสกัดจากทั้งใบบัวบกและตะไคร้มีฤทธิ์ป้องกันและยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในหนูทดลองครับ เมนูที่ 2 ซุปงาดำธัญพืชนะครับ
Wow.
ตำรับอาหารก็มีเครื่องปรุงอยู่ด้วยกัน 10 อย่างนะครับ ประกอบด้วย 1 ลูกเดือยนะครับ 1 ถ้วยตวง แช่น้ำธรรมดา 5 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนก็จะเร็วกว่าถึง 4 เท่านะครับ ก็คือเหลือประมาณแค่ชั่วโมงเดียว 2 ถั่วแดงนะครับ 1 ถ้วยตวง แช่น้ำนะครับ 3 เม็ดบัว 1 ถ้วยตวง แช่น้ำ 4 ข้าวกล้อง 2 ถ้วยตวงนะครับ แช่น้ำธรรมดา แค่2ชั่วโมง นะครับ ส่วนอันที่5คือข้าวโอ๊ตนะครับ1ถ้วยครึ่งนะครับ1ถ้วยตวงครึ่ง อันที่6คือจมูกข้าว1ถ้วยตวง7งาดำป่น2ถ้วยตวง8นมข้นจืด1ถ้วยตวง9เกลือ1ช้อนโต๊ะแล้วก็10น้ำเชื่อมที่กรองแล้วนะครับ2ใน3ของถ้วยตวงวิธีปรุง นำข้อที่1ข้อที่4เนี่ยมาต้มรวมกันจนสุก แล้วใส่น้ำโดยประมาณ8ถ้วยนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2นำมาปั่นกรองกาก นะครับนำกากออกมาปั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่3ก็คือนำข้อ5ถึงข้อ8เนี่ยในส่วนผสมนะครับมารวมกันแล้วก็นำข้อที่9ข้อที่10นะครับ ผสมลงไปชิมรสตามชอบใจใส่น้ำร้อน4ถ้วย สุดท้ายครับ ข้อที่4คือนำมาตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมง ส่วนคุณค่าทางยานั้นงาเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับอุดมไปด้วยวิตามิน B B1 B2 B3 B5 B6 และ B9 นะครับและมีสารอื่นๆที่ช่วยบำรุงประสาทให้ทำงานปกติงามีแคลเซียมนะครับและฟอสฟอรัสมากกว่าพืชผักชนิดอื่นถึง 20 เท่าซึ่งทั้ง2ชนิดนี้เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆในการเสริมสร้างกระดูกนะครับ
Wow.
ส่วนคุณค่าทางยานะครับจากการศึกษาในห้องทดลองและสัตว์ทดลองพบว่างาสามารถยับยั้งมะเร็งลำไส้ได้ ลดอัตราการแพร่กระจายของมะเร็งและส่งเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับอันนี้ในห้องปฏิบัติการและสัตว์ทดลองนะครับ ต่อมาเมนูที่3นะครับคือกระทกรกนะครับส่วนที่ใช้เราใช้ใบอ่อนหรือยอดนะครับการใช้ประโยชน์ตามภูมิปัญญาพื้นบ้านเนี่ยใช้ส่วนของรากและลำต้นทั้งสดและหรือตากแห้งนะครับ นำใบแห้งมาชงดื่มเป็นชาเป็นยาบำรุงธาตุใบสดสามารถตำพอกศีรษะแก้หวัดคัดจมูกได้นะครับเรามาดูกันถึงตำรับอาหารครับ
Wow.
ที่ใช้ก็คือใช้ยอดของกระทกรก ต้มราดกะทิกับน้ำพริกกะปินะครับเครื่องปรุงก็มีแค่2อย่างเท่านั้นเองนะครับยอดกระทกรก2ถ้วยกะทิสด1ถ้วยครับสำหรับวิธีปรุง1ก็คือล้างยอดกระทกรกให้สะอาดแล้วพักไว้2ต้มน้ำพอเดือดนะครับนำยอดกระทกรกที่เตรียมไว้ต้มเนี่ยปิดฝาประมาณ5นาที ตักขึ้นใส่จานแล้วพักไว้3ก็คือเคี่ยวกะทิจนแตกมันราดลงบนยอดกระทกรกที่ใส่จานไว้นะครับ รับประทานพร้อมน้ำพริกกะปิเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเองเป็นอาหาร ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับคุณค่าทางยานะครับ กระทกรกมีฤทธิ์ในการป้องกันและต่อต้านมะเร็งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันขับลมเบื้องต่ำขับปัสสาวะ นะครับ จากการวิจัยพบว่ากระทกรกเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งการเพิ่มจำนวนเซลล์มะเร็งเต้านมในหลอดทดลองนะครับ ข้อควรระวัง ผลอ่อนเป็นพิษนะครับทำให้เกิดการอาเจียน เปลือกผลเมล็ดและใบ มีสารที่ไม่คงตัว เมื่อสารนี้สลายตัว จะเป็นสารที่เป็นพิษทำให้เม็ดโลหิตแดงขาดออกซิเจนได้นะครับ